หันจุติ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดณบัดนี้เนยนะโมพุทธายะนะสาริติเอหิมะมะพุทธยานังวาเสติตังยาวะหานะโมพุทธายะอะมุอุมะอามะอุนะมะพะทะนะสาริตินะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยาพุทโธมามาธัมโมมาสังโฆมามา ข้าพเจ้าขอกราบน้อมพระพุทธบูชา องค์ปู่ฤาษีนารายณ์ฤาษีนรอดฤาษีตาไฟฤาษีกายสิทธิ์ฤาษีมเหสักฤาษีมเหสวน และนาคีนาคาทุกรูปทุกนามผู้ปู่สตานาคานาคราชนันโทนาคานาคราชพญาเกียรติเงินเกียรติคำนาคานาคราช พญากระเผือกนาคานาคราช และเทพเทวาเหล่าเทวดาทั้งหลาย ผู้มีหูแก้วตาทิพย์วันนี้มาขอครอบขอบจักรวาล ในนั้นก็เป็นลูกในว่านว่าในสวนก็ขอให้ได้บรรดลบันดาลสิ่งใดที่เป็นมงคลบังเกิดแก่ข้าพเจ้าลูกหลานณบัดนี้ ด้วยพุทธบูชาด้วยธรรมบูชาสังฆบูชาสังฆบูชาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดี ขอผลบุญใดบารมีใดจงบังเกิดณบัดนี้ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา พุทธังอรหังพุทโธธัมมังอรหังพุทโธสังฆังอรหังพุทโธจุติจุตังอรหันจุติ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 สาธุ
สาธุ
เอาเสียเอา แบบใดแบบ เอาสาจารณสัมปโนสุขโตโลหวิโท อาโนตโลปุริสธรรมสารถิสถาเทวานุสารังพุทโธภคว ติ นาเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดีฮะฮินดูเด้อปันให้คุณศีลคุณธรรม มันลูกปืนผู้ไกลเป็นลูกนวาดมาในสวนมาขอพึ่งยาบารมีตัวใดเป็นโชคลาภขอให้เกิด พญาเกียรติเงินเกียรติข้ามผู้ลูกสมลูกสารเนี่ยพญางูเผือกก็ดีณวันนี้ลูกหลานจะขออุทิศบุญกุศลให้พญางูเผือกที่อยู่ณที่นี่ได้บันดลบันดาลให้โชคลาภลูกหลานสาธุ หันธรรมยังอุทินาคาถานหโยพนามเส เอเมนาปุญญากเมนาอุปัญชยากุณุตลาจาริโยปการจามาตาปิตาตยาตกาปิยามังมังสุริโยจันทิมาราชาคุณาวันตานาราปิจา โอมาราชอินทาจตุโลกปาราชเทวตายโมเมตามโนสัญจมาสตาเวลิกาปิจสพเพสตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังยติเวตังเตียนตุกิปังปเวหวมาตาอิเมนาปุญญากเมนาอิเมนาอุทิเสนาคิปะหังสุรเทเทวตนุปทานาเสตนาเยสันตา เยหินาธรรมายาวานาโตนามาสันตุสัพพตายาวาสโตภเวภเวโอโสติสังสติปัญญาสังโรหรือยัมหิมา สัตยทังนาคันโตทายันตโคทัตินาทินาสังฆหิสุปฏิติตาติคารตังหิตานาสาสนาโสโอกปติโสยติธรรมโมจาญาณิสัจจิโตเปตนาจากตาอุราราภารัญจะภิกุนานานาปกันติทุกปตาจนิทุขาพยาพยาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหนตุสพเพอิปายโนยตาวตาจาเมหิสัมปทังปุญญาสัพพทังสพเพเทวานโมทันตุ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายยินดียะเอ็นดู ขอ เกิดธาตุบารมีธรรมจงสมมรรคสมผลแก่ข้าลูกหลาน เป็นพุทธบูชาเป็นธรรมบูชาสังฆบูชา พุทธังเกิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดโลกอรหันต์เด้อคุณพ่อแม่สวัสดีแม่บุตรแม่นางกวักดีสาธุ โอ้มาป่าคักเขาอีเนาะ
ครับ
หาหน่อไม้มาแกงมียังเฮา
เฮ็ดบ่ออกก็ได้ว่าติ
บ่ทันออกเฮ็ดก็ได้ฝนของกระตก
คักปันยังแล้ว เฮ็ดมาเก็บเฮ็ดเฮา
พยายาม ดึงลงหน่อยเด้อ ส่องนะถ่ายนะ ดึงลงหน่อยดึงลงข้างล่างนะ เพราะว่าเป็น
บ่เห็นหน้าแม่นบ่ปู
น้อย บ่ต้องเห็นนะ ไอ้พิธีมันมีแนวอันนั้นอยู่นะ
ค่ะหามีแนวมาหาติ
มีอยู่แล้วล่ะ <laughs> เตรียมยาไว้แล้ว
ตอนนี้ต้องขออนุญาตด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้
ไม่ได้พ่อว่ากระเป๋าหลังนะ
จะมีปูมาลง
นี่อะสนะ
ประทับ
ไปวะก็ตัดวะ
เด้อ ที่บอกให้ต่อไปก็โชคดีเรื่อยๆให้จำเด้อเอาไปให้จำให้จื้อพิจารณาเด้อ อยู่ในนี้ละ
จ้า
ทั้งล่างทั้งบนจบเท่านี้ละ
ค่ะ
โอ้เทั้งล่างเทั้งบนจบอยู่ในนี่เนาะปู
ทั้งล่างทั้งบน จ้ะในหนีเนาะปูเนาะจ้ะ
อยู่ในนี้ละทั้งล่างทั้งบน
สาธุ
สาธุสาธุให้ได้
สาธุปูให้ได้สร้างได้แปลง
ครับพี่น้องก็ตัวเลขก็
มีโชคลาภให้ได้สร้างได้แปลงเด้อทางวัดเพิ่นก็แห่งต้องการอยากจะสร้างปู
580กับ 581ว่าซั่นเพิ่นว่าเลขเทิงว่าซั่นเลขต่ำนี่68กับ98ครับพี่น้อง
พิจารณาเบิ่งผู้เขียนจึงพิจารณาเบิ่งเด้อ
ก็มีปากกาก็จดไว้เด้อ
ค่ะ
เพื่อกันมันลืมว่าซั่น
ขันมันบ่ตรงกับกลับเบิ่งมันเลขอยู่นี่มันก็บ่ได้หลายดอกมันเลขบ่กี่ตัว
ของปู่ขาวดาบสว่าซั่นเพิ่นให้ อยู่วัดป่าโนนดินแดงหินแดงนะครับ
เนาะ
เพราะฉะนั้นก็
มันเลข 3ตัวนึงได้อยู่นี่3หรือ4ตัว1 2 3 4ตัวเนาะ
ค่ะ
เลข4ตัว
ค่ะ
กลับเอาขันมัก85ก็ซื้อ85ขันมัก51ก็51 81ก็81 80เท่านั้นตัวเนาะ อันนี้คือลาง มันก็มาคือกันนั่นแหละ
คือกันเนาะปูเนาะ
บ่ได้มีตัวอื่นผสมดอกเอาไว้เบิ่งตัวอย่างกันนี่เอาไว้เก็บไว้มันสิถูกบ่
จ้ะ
เด้อ
ปูหยังก่อปู
ปู่ผ้าขาวดาบส
ปูกับขาว
ปูผาขาวดา
ปู
ดาบท
บทครับ
ผาขาวดาบทจ้ะ
อยากได้หยังแท้ๆก่อปู
อยากได้แท้ๆเนี่ยบ่อยากได้ดอก
ครับ
คืออยากให้ได้สร้าง
ครับ
ปู่อยากให้ ได้ให้ผู้เนี่ยอยากได้บังทิ้งสีบัง
ครับ
ทิ้ง
ครับ
ฟังเที่ยง
บางเที่ยงไว้ถ้ากินน้ำเนาะปู
ไว้กินน้ำให้ปู่ให้เทพเทวดามาร่วมกัน
ครับหยังก่ออีกปู
ได้สารเพียงตานี่ตั้งไว้กลางแจ้งบงได้ก็ได้ ขอโชคลาภเพิ่นสิเข้าฝันเลยมันก็สิเข็ดสิคิ้วต่อไปได้สร้าง
ครับ
บ่มีหยังหลายดอก
กับผ้ากะย่องบ่ปู
ก็ย้อนแต่งขันหาตัว
โอ้ไว้ถ้าใส่ขันหาเนาะจ้า
วันพระวันเจ้า
มักไม้มักไร
ก็แล้วแต่ข้าวต้มขนมแต่งธรรมดาเฮานี่ล่ะ
เอาแบบโบราณเนาะบากไม้บากไรก็ได้
แบบโบราณ เอาของโบราณคือมีกล้วย มีนี่แหละมะพร้าวมะอื้อเฮานี่ข้าวเหนียวดำเหนียวแดงเฮานี่แหละเฮ็ดธรรมดาคันว่าเขาของหวานก็บ่ยาก
มักพร้าว
นึ่งข้าวแล้วก็เอาน้ำอ้อยปาดใส่บักไอ้กล้วยปาดผ่านโค้งใส่กันได้แล้วเด้อ
โอ้
จะเป็นทุกมื้อหรือเป็นเฉพาะวันพระปู
ง่ายๆ
เป็นเฉพาะวันพระ
เฉพาะวันพระเด้อ
คันบ่แม่นวันพระก็วันได้ขอเลขมาเฮ็ดก็ได้
ครับโอ้ครับผม
เขาว่าขึ้นเพียงหัวให้มันขึ้นนะ
ครับ
มันจึง
โอ้ค่ะ
ขอโชคลาภเปิดบ่แม่นเฮาเปิดเฮาสิมาเอาโลดมันบ่แม่นมันต้องเปิดเกี่ยวกับภูมินำได้ลูกเอ้ย
ครับ
บัดตัวอื่นมาให้ขี้ตัวเห็นได้ใส่มันหลายอยู่ในนี่มันน้อยๆเนาะ
ครับ
ผู้มันขี้ตัวก็มีได้ซั่นน่ะ
ที่ปูว่าเก้านั่นแม่นหยังคือปู
เออ
ที่ปูว่าเก้าอย่างแหม่แม่นอีหยังก็
โอ้กับเครื่องมากินเฮานี่แหละเครื่องเก่าร่วมกันนี่มันได้บ่แม่นเลขดอกอันนี้เครื่องถวายอีหลีนั่นแหละ
โอ้จ้า
บ่แม่นเลขเลขคือเขียนที่นี่แล้วคันว่าเลขก็คือเลขอยู่ในนี้เนาะบ่ต้องไปตีปัญหามัน
ครับ
เขียนให้แล้วคือแล้วเลย
จ้า
ไปเลาะเบิ่งพิจารณาเด้อ
ครับ
จ้า
เลขออกมาจังฮู้จักว่าโอ้มันอยู่นี่เนาะจังฮู้จักดอกเอาแค่นี้นะเนาะ
<laughs>
ครับสาธุ
จ้าสาธ
เอา
สาธุ
ุสาธุ
สาธุ
หลานมามื้อนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญสุขกายสุขใจ
ค่ะ
ทุกโศกโรคภัยอันใดบ่ดีบ่งามกำจะกำจายไปในลมในเหล็กในกา ให้เคราะห์ให้เข็ญให้เวรให้ กรรมขอมีแต่ความสุขความเจริญนั่งกินนอนกินต่อไปให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมงคลเศรษฐีผู้ใดบ่ซื้อเลขบ่ถือผู้ใดบ่เคยถือเลขก็ให้ถือมื้อนี้วันนี้ซะเด้อ
สาธุ
สา ธุ
ให้โชคดี
สาธุ
ให้มีสติต่อไปนี่อย่าเชื่อให้มีสติซื้อไว้
สาธุ
จักใบสองใบพิจารณาเบิ่งในจังสิฮู้จักก็สิมาหาปู่อีกดอกบาดนี้ตาผ้าขาวอยู่ไสแล้วบาดนี้เด้อ
ครับผม
อืม
ค่ะ
เอาแค่นี้แหละเอา
ตาพระขาวดาบทสาธุ
สาธุ
สาธุ
ตา
สาธุ
อันนี้
พา
ดีโชค
ตาขาว
ขาวดา
ดี
ดาบทครับ
บทเด้อพี่น้อง
สาธุ
สาธุสาธุ
ปูเพิ่
โชค
พี่น้อง
นมาให้
เด้อพี่
FC ครับ
โชคแล้วบัดนี้
น้องเอาเห็นชัดบ่ครับ เอาแถมให้อีกครับพี่น้องเอาเบิ้งให้ชัดๆครับ
ตัวเทิงนั่น580กับ
ครับพี่น้องก็คือสิเห็นแล้วเนาะครับเนาะปู่ผาขาวเพิ่นมานั่งเอา มาขอภูมิเจ้าที่ที่วัดป่าโนนหินแดง เพิ่นชื่อว่าภูมิเพิ่นชื่อว่าปู่ผาขาวบังบดว่าซั่น ปู่ตาผาขาวบังบดว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นก็ได้ตัวเลขมานะครับ พี่น้องมีปากกากะจดไว้เด้อไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเบิ่งไปฝันเบิ่งเที่ยฝันดีก็ฝันบ่ดีก็ผ่านก็ทิ่มไป กับพวษ์พารวยก็ได้มา ติดตามให้คลิปใหม่ๆเด็ดๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน คาดว่าคือสิอกถืออกพอใจนะครับคันบ่แม่นก็ ทิมไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อ ไว้คลิปใหม่ๆเด็ดๆครับพี่น้องก็คือสิได้เบิ่งได้ชมกันแล้วนะครับปู่ผาแดงเพิ่นมานั่ง ทำพิธีขอปู่ผาขาวบังบดว่าซั่นเพิ่นว่าอยู่วัดภูมิเพิ่นนะครับอยู่วัด ป่านุ่นหินแดงว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยมานั่งเพิ่นก็ได้ตัวเลขมา ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ก็คิดว่าพี่น้องก็คือสิถูกอกพอใจเนาะคันบ่มักก็ผ่านกันคันมักก็จดเอาไปเสี่ยงไปฝันเบิ่งครับพี่น้อง เสี่ยงเบิ่งคันฝันดีก็เอาเด้อแม่เด้อคันบ่ดีก็ทิ่มไป ครับเพราะว่าเพิ่นว่าภูมิเพิ่นอยากเปิดเพิ่นอยากสร้างกำแพง อยากสร้างกำแพงว่าซั่น สร้างกำแพงล้อมหัววัดป่าเนินหินแดง ได้เท่าใดก็เอาว่าซั่นเพิ่นว่าแล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ใจใส่ศรัทธาผู้ใดสิมาออก เงินซอยเพิ่นหรือว่าสิมาทำบุญทำทานนำเพิ่น ก็บัญชีผมก็ขึ้นไว้ให้แล้วครับเบอร์โทรพระอาจารย์ก็มี หรือว่าสิโทรมาติดต่อเพิ่นก็ได้ หรือว่าสิโทรมาทางช่องพวษ์พารวยก็ได้ เพราะฉะนั้นแถวก็ รอไปเบิ่งเนาะครับคันจะโชคได้ลาภก็มาสร้างนำเพิ่นเด้อ หรือว่าเพิ่นบ่ได้โชคได้ลาภหรือว่าเพิ่นอยากสร้างอยากแปลงก็มี หมายเลขโทรก็โทรมาเลยครับเพิ่นสิสร้างกำแพง ซองละ 4,000 กว่าบาท 4,700 800แหละประมาณนี้ครับเมื่อวานผมก็ได้ไปสั่งกับพระอาจารย์ใหญ่ ไปเพิ่มมาได้3ซองนะครับ ปัจจัยก็พอได้หลาย ก็ยังค้างเพิ่นอยู่ครับ3ซองก็ตก 9,000 กว่าบาท เกือบหมื่นนะครับ เกือบหมื่นครับ3ซองเพราะฉะนั้นก็ ปัจจุบันก็บ่พอนะครับขาดเหลืออยู่ 2,500 บ่ทันได้จ่ายเพิ่น แต่ก็ได้จ่ายมา 7,000 นึง ก็คือสิบ่ว่ากันเนาะครับพี่น้องก็ค่อยทยอยไปเรื่อยๆนะครับเพิ่นว่า ผู้มีใจใช้ศรัทธาก็มาสร้างมาแปลงก็โทรมาได้นะครับ เพื่อว่าเพิ่นสิ ทำบุญนำก็ โทรจองเพิ่นได้ถือโทรสั่งก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นซ่องก็ได้หรือว่าผู้ละ100 200แล้วแต่ใจศรัทธาพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณนะครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพวษ์พารวยนะครับ ผมจะเป็นต้นบุญหรือสายบุญให้พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคน เพื่อว่าอยากสร้างนำเพิ่น อยากทำบุญนำเพิ่นร่วมเพิ่นนะครับ เพิ่นก็จำเป็นเดือดร้อน เพราะหวงป่าไม้ไว้หรือว่านี่ไว้สัตว์ป่า สาวาสิ่งก็หลายครับในวัดนี่ก็หรือว่าคนลวงคนเกินขึ้นเอาไม้เอาไหล บางครั้งก็บ่ทั่วบ่ถึงเนาะครับพระก็มีหน่อย3องค์ องค์ใหม่ก็ยังพันบวชองค์ที่4ก็ได้เพราะฉะนั้นก็ ซอยกันเนาะครับคนละไม้ละมือครับทำบุญย่อมือสาธุเพิ่นก็ได้ หรือว่ามี100 200ก็แล้วตามใจใส่ถ้าเพิ่นว่าสั่นเพิ่นก็บ่ได้บังคับบ่ได้ถามเอา บ่ได้เรียกร้องเนาะครับพี่น้อง FC ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ เอาไว้คลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับ